ยินดีต้อนรับเข้าสู่สถานีเพลง Cover Station Channel วันนี้แอดมินจะมาแนะนำสถานีรถไฟทะเมนชัย อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ นานแล้วที่แอดมินไม่ได้ใช้เส้นทางรถไฟไทยนะคะ เป็นรถไฟท้องถิ่น จากนครราชสีมาไปถึงอุบลนะคะ วันนี้ได้มาเดินดูแล้วก็ได้รำลึกถึงบรรยากาศตอนที่แอดมินเรียนมัธยมปลายที่โรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคม แอดมินก็ได้นั่งรถไฟสายนี้นะคะ จากทะเมนชัยนะคะ ไปถึงบุรีรัมย์นะคะ ทุกวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ก็จะได้กลับมาบ้าน เพราะว่าบ้านเนี่ยอยู่ห่างจากอำเภอเมืองบุรีรัมย์ประมาณ สี่สิบ กิโลนะคะ ในสถานีรถไฟเนี้ยในอำเภอลำปลายมาศจะมีด้วยกันสองสถานีก็คือสถานีที่หนึ่งก็คือสถานีอำเภอลำปลายมาศเป็นสถานีลำปลายมาศนะคะ อันนี้เป็นสถานีที่สองก็คือสถานีทะเมนชัยนะคะ สถานีทะเมนชัยจะมีความพิเศษก็คือว่าจะมีธุรกิจโรงสีข้าวแล้วก็จะมีสถานีตำรวจสภ.ทะเมนชัยนะคะซึ่งครอบคลุมการดูแลของสภ.ทะเมนชัยไปอีกซีกหนึ่งของอำเภอลำปลายมาศนะคะ ซึ่งแยกออกมาจากสภ.ลำปลายมาศตรงนี้ก็ได้มารำลึกถึงบรรยากาศแล้วก็มาดูสถานีรถไฟที่ไม่ได้มาประมาณเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วที่ไม่เคยนั่งรถไฟเลยนะคะ วันนี้ได้มาแล้วก็มาสัมผัสกับบรรยากาศ เห็นถึงความเงียบเหงาแต่ว่างดงาม ความเงียบเหงาก็คือว่าสถานีนี้เป็นสถานีย่อยเนาะสถานีเล็ก คนอาจจะมาใช้บริการไม่มากนัก แต่ว่าเจ้าหน้าที่สถานี แล้วก็ทุกคนดูแลความสะอาดความงดงามของสถานีได้เป็นอย่างดีนะคะ ขอชื่นชม สถานีรถไฟไทยก็มีหลายสถานีที่สวยสดงดงามก็ขอชื่นชมการรถไฟไทยนะคะ ที่สามารถจัดให้น่านั่งนะคะน่าชมในประเทศไทยนะคะ มีความภูมิใจในการที่เรามีสถานีรถไฟไทย ซึ่งอยู่กับประเทศไทยมายาวนานนะคะ อันนี้มีการปรับปรุงและงดงาม ดีใจมากเลยค่ะที่ได้มาในครั้งนี้ ขอบคุณที่ชม